สวัสดีค่ะทุกคนต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ที่เล่าเรื่องการซื้อบ้านไปนะ เดี๋ยว EP เนี้ยจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับการเลือก interior แล้วก็จะมีเรื่องมาเล่าด้วยว่า เราโดนระงับการทำบ้านนะคะ โดนระงับการตกแต่งไปก่อน
โดนระงับการตกแต่งไปก่อน
นะคะ ได้รับโทรศัพท์แล้วก็ message มาแต่เช้าเลยนะคะว่า ให้หยุดก่อสร้างชั่วคราวไปก่อนนะคะ วันนี้เหนื่อยมากเข้าไปบ้านมาไปเคลียร์ทุกอย่างเลย ก็คือเรื่องของเรื่องนะคะ ข้างบ้านเราไปฟ้องกับทางนิติ ว่าเราทำเสียงดัง และเราก็ยังไม่ได้แจ้งนิติ อันนี้มันก็เป็นความผิดของเราเองนะคะ ที่เราไม่ได้แจ้งทางนิติก่อนตั้งแต่แรกนะ ว่าเราจะเข้าไปทำบ้านนะคะ คือทางนิติเนี่ยเขาก็จะมีกฎว่าเราจะต้องขอเอกสารแล้วก็วางเงินมัดจำจำนวนหนึ่ง เงินมัดจำที่ปุ๊กวางไปนะคะ ก็จำนวนเงิน 30,000 บาท ถ้าเราทำผิดกฎเลยเวลาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ตามที่แจ้งไว้อะเราก็จะโดนยึดเงินประกันไปเลยนะทุกคน เอกสารที่เราจะต้องไปคุยกับข้างบ้านอะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้ทางนิติเขาให้มา ก็จะเป็นหนังสือแจ้งขอเข้าทำงานนะคะ ขออนุญาตต่อเติมบ้านเลขที่ตึ๊ดๆข้าพเจ้านางสาว Thirada ตึ๊ดๆสมาชิกหมู่บ้านจัดสรรในฐานะเป็นเจ้าของบ้านจะทำการตกแต่งปรับปรุงบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ ด้านหลังน่ะก็จะเป็นการแนบของบริษัท interior ไปนะคะ ว่าเราจะขอตกแต่งวันไหนวันไหนนี่ก็จะละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งทางปุ๊กเองอ่ะขอไปประมาณ 45 วัน อันนี้คือขอเผื่อๆไว้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าขอ 30 วันหรือ 15 วันอะไรแบบนี้แล้วเราทำเกินอ่ะ เราก็จะผิดกฎเขาเราก็จะโดนยึดเงินประกัน ทีเนี้ยจะเล่าให้ฟังว่า ปุ๊กอะได้ไปคุยกับทางเพื่อนบ้านในซอยนะคะ ก็ทุกบ้านเนี่ยน่ารักมากค่ะ โอเคมากไม่มีใครมีปัญหาเลย คือทุกคนเข้าใจได้ใช่ไหมว่าการต่อเติมตกแต่งบ้านมันก็ต้องมีเสียงดังเป็นธรรมดา แต่เราทำในเวลาช่วง 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ เราไม่ได้ทำทั้งวันทั้งคืน เสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้ทำ แล้วเราคุยกับ interior เราลงเงินไปเราหมดค่าตกแต่งไปเยอะมากมากมากนะคะ จะให้เราระงับเลยมันก็ไม่ได้ เราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ แล้วเพื่อนบ้าน ข้างบ้านเราหลังนึงเขาก็ยังไม่โอเค แต่เขาไม่ใช่เจ้าของบ้านนะทุกคน เขาก็เป็นผู้อาศัยอะไรเงี้ย เขาก็ยังไม่โอเค เขาจะให้เราระงับให้ได้เลย แล้วเขาก็อ้างเรื่องโควิด เราก็เลยบอกว่าตามกฎหมายแล้วนะคะ คนงานรวมตัวกันไม่เกิน 5 คนค่ะ แล้วมีการตรวจโควิดทุกๆ 14 วัน มีการสวอปแล้วก็เราส่งหลักฐานไปให้ทางนิติหมดแล้วนะคะ ว่าเราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ฉะนั้นจะมาระงับเราไม่ได้ค่ะ ซึ่งวันนี้ปุ๊กก็เข้าไปเคลียร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการส่งเอกสารที่เพื่อนบ้านคนอื่นๆเซ็นนะคะ ให้กับทางนิติแล้ว เราก็สามารถดำเนินงานต่อไปได้แล้วค่ะ เย ซึ่งตามกำหนดการนะคะในเอกสารก็เราจะเสร็จวันที่ 1 เดือน 10 ค่ะ แต่ทางช่างนะคะ ได้แจ้งเราว่าขอเผื่อเวลาไว้น่าจะเป็นวันที่ 20 กันยายนนี้ค่ะ เราก็จะสามารถย้ายเข้าไปอยู่ได้แล้วนะคะ เรื่องการเลือก interior นะคะ ปุ๊กเทียบราคาไว้ประมาณ 2 เจ้าถึง 3 เจ้าประมาณนี้นะคะ แต่มาได้เจ้านี้ก็คือเป็นเจ้าของเพื่อนพี่ก้องนะคะ เพื่อนพี่ก้องก็คือเพื่อนบ้านเราเองนะคะ ย้ายตามกันมา
พอได้แปลนแล้วนะคะ คุณแม่ก็นั่งเขียนแบบให้หมดเลยค่ะ ทำให้เราประหยัดงบค่าแบบไปได้เยอะมากๆเลย
งบประมาณที่เราบอกไปกับสิ่งที่เราอยากได้นี่มันไม่สัมพันธ์กันเลยนะทุกคน คือพี่เคออกแบบบ้านกับไอเดียของเรานี่มันแบบโอ้โหวิลิศมาหราอลังการมากนะคะ แต่ด้วยความที่แบบบ้านมันนานแล้วด้วยแหละว่ามันก็ต้องแบบทาสีใหม่ทั้งหลัง เปลี่ยนวัสดุหน้าต่างประตูอุปกรณ์กลอนประตูอะไรทุกอย่างคือต้องเปลี่ยนหมดเลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ มันก็บานปลายแบบโอ้โห บานปลายมาก โอเค ฟังมาถึงตอนนี้ทุกคนอยากเห็นบ้านที่เราซื้อกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดู แต่ว่าบ้านเนี้ยนะคะ จะพาไปดูแบบ ตอนนี้เลยนะที่เขากำลังทำเนี่ย ไปได้ประมาณแค่ประมาณ 3-4% เองนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะคะ
ได้อยู่แล้วประมาณ 20,000 ผมก็พยายามอธิบายไปแบบนั้น
ตอนนี้พี่ๆเขายังทำงานกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าโดน ระงับนะ ทำไปได้แค่ส่วนหนึ่งเองนะคะ มีตรงหลังคา เอาออก เดี๋ยวฝั่งกำแพงตรงนี้ก็จะก่อปูนปิดหมดเลยนะคะ ก่อปิดยาวมาจนถึง ฝั่งนี้เลยค่ะ ก็ก่อสูงขึ้นไปเลยแล้วก็ขยายเพิ่มนะคะ ส่วนพื้นก็ทำใหม่หมดเลยค่ะ
A few moments later.
ดูซินั่นใครอ่ะ
何？お前はもう死んでいる。
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูบ้านเจ้าของ แบรนด์มิสเตอร์กะเพราบายทอยนะคะ ที่บายทอยไม่ใช่เจ้าของร้านชื่อต้อยหรือว่าชื่อทอยอะไรนะคะ ที่ชื่อทอยมาจากการที่เจ้าของบ้านนะคะ เจ้าของร้านเนี่ยชอบสะสมของเล่นหายากนะคะทุกคน อันนี้แบบเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ จริงๆคือมีมากกว่านี้แบบเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ กล้องที่แบบหายากนะคะ ก็มีหมดเลย อันนี้คือมาโซนห้องนั่งเล่นในครัวนะคะ ดูดิ สมัยก่อนนี่ต้องแบบหยอดตังค์5 บาท หยอดตังค์5 บาทแล้วก็โทร นี่นะคะ นี่ ตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้นะเนี่ย แบบ ของสะสมเยอะมากนะคะ เป็นพวกแบบแนวสไตล์แบบวินเทจ ของเล่นแบบเก่าๆที่แบบนักสะสมชอบนะคะ เยอะมากจริงๆค่ะ ปุ๊กก็ชอบสไตล์การตกแต่งแบบเขานะ แต่คงไม่สะสมของเล่นเหมือนพี่ก้อง เพราะว่าแบบหายากแล้วก็ค่อนข้างแพงนะคะ ปุ๊กลุกเข้าครัวนะคะ ทำ มีมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ของพี่ออมมี่ แล้วก็ทำกะปิหวาน แต่ว่ามันหนืดมากเหมือนกายศาสตร์เหลว อร่อยปะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พอกรุบกริบนะคะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะทุกคน ใครที่แบบว่าอยากจะทำบ้านทำอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าที่ไหนแบบนิติโหดๆก็ส่องๆดูเขานิดนึงนะคะ ว่าเขาอนุญาตไหม อย่าเป็นเหมือนเรานะคะ เดี๋ยวจะเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินนะคะทุกคน ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ปุกไปแล้ว เดี๋ยว EP หน้านะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ บ้านเสร็จแล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย